ใครอยากงัดก็ไปเอามาครับ
<laughs> กลัวพวกคุณไม่ไหวดิเอาจริงๆอะ
ดูแล้ว
ก็ลองดูครับ
section มันไหวหรือเปล่าครับ ถ้าจะเอามา
จะเยอะแค่ไหนเชียว
พี่เป๊ปไปไหนแล้วพี่
อ่ะเดี๋ยวอธิบายเรื่องการชิงสีกันนะ
ก็คือเอาง่ายๆว่าหนึ่งหนึ่งคือไม่กล้าแค่นั้นใช่ไหมอะแค่คำเดียวคำเดียวง่ายๆไม่ต้องอ้อม
จะตีผมเรื่องอะไรครับหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หมั่นไส้ไงครับ เห็นแอคดีอะอยากดึงขึ้นเสื้อลงอะ
คืออะไรผมไม่เข้าใจ
ก็เห็นแอคดีไงคำพงคำพูดอะ อยากดึงคอเสื้อลงหน่อยอะ
คำนวณผิดต้องไหม
แค่บอกเองว่าหนึ่งหนึ่งไม่กล้าเดี๋ยวจะได้หาคนมาเพิ่มให้พูดมาคำเดียว
หาคนมาเลยครับ
ก็คือบอกก่อนเดี๋ยวว่าหนึ่งหนึ่งไม่กล้า
ทำไมผมต้องหนึ่งหนึ่งเลยอะไม่มีอะไรเลยกันเนี่ย
ก็ไม่กล้าไงก็ไม่กล้าไง ใช่ไหมล่ะ
ใครจะไปตึงเท่าล่ะครับ
ก็ไม่กล้าใช่ไหมล่ะ ก็แค่นั้นเอง
แล้วพี่จุกเขาไปยืนทำอะไรกับหกซุนนะ
จืดลืม
เช่าไหมครับงัดบ้านอ่ะ
ไม่ชอบครับ
อ๋อโอเคครับ
พี่โนครับเรื่องการตีพวกคองงัดบ้านเนี่ยเราจะเอามากี่แกงก็ได้ถูกต้องไหมครับพี่โน
อ่ะเดี๋ยวไปกับพี่แก๊ปก็ได้ไม่เป็นไร
คือณตอนเนี้ยจากที่เขาไปคุยมาตอนหลังจากที่จารังคารไม่อยู่เนี่ยคือเป็นเรื่องส่วนของฮกซุนกับทาง
อืม
BBC เขาหารือ
ไอจืดมา
อืม
กันแล้วเขาจะแบ่งร้านเพื่อให้พวกแก๊งใหม่ๆแก๊งนิวอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ส่วนแก๊งกลางๆเขาก็จะมีมาตรการของเขาเป็นการร่วมประชุมของ
เขาจะคุยกันที่ไหนครับ
แก๊งที่เขาไปเรียกประชุมมา
อืม
แล้วเขาก็มีกติกาของเขาอยู่ซึ่งก็ยังไม่มีแก๊งไหนมาแจ้งว่าเออรับไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่มี
อืม แล้วเรามีอะครับพี่
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะมาคุม ลูปหรือว่าคุมเกี่ยวกับงานงัดบ้านเนี่ยก็ต้องเป็นแก๊งที่ต้องมาเคลียร์มาชิงให้ได้ครับ
อืม
เพราะว่า
ต้องเอามากี่แกงครับเอามากี่แกงครับ
จากโดยว่า อันนี้จากที่ทางBBC กับทาง60ไอ้ระเบียบที่แจ้งพี่มาเนี่ยพี่พูดตรงนี้ได้เนาะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดสักครู่ครับ จากหัวข้อที่ส่งมานะไอทาง BBC กับฮกซุนแจ้งไว้ว่าหากถ้ามีก็คือว่าทางฮกซุนกับ BBC เนี่ยคุมงัดบ้าน คือก็ช่วยกันดูแลหากที่มีแก๊งไหนมั่วลูก จะต้องรับสภาพเรื่อง story ที่เกิดขึ้น
ก็คือการโดนลุม2-1ถูกต้องไหม
ก็รับสภาพอยู่แล้วครับ จากที่แจ้งพี่มาถ้าเกิดสมมติโดนอะไรพวกนี้เขารับสภาพอยู่แล้ว
อ๋อถ้าเขารับสภาพคือการโดนลุมถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดตรงไหนที่พี่พูดผิดทาง BBC กับฮกซุนแย้งได้นะครับ
ได้ครับได้
ถ้าเกิดสมมติมีตรงไหนที่พี่พูดไม่ตรงตามที่ระเบียบที่แจ้งพี่ไว้
อันนี้คือลุมได้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่
อืมแต่กี่แก๊งก็ได้
จะประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ครับ
อืม แต่ถ้ามาจะมาเล่นตรงนี้คือ1-1ไม่ได้ถูกต้องไหมก็คือต้องมีพวกเขามาเกี่ยว
มันต้องมีเรื่องมีราวกันก่อนนะครับมันต้องมีหลักฐานมีอะไรต่างๆมาการองค์ประกอบแต่โดยส่วนใหญ่คือ
เรื่องราวเรื่องราวไงครับ
ถ้าสมมติว่าจะเกิดการลงไม้ลงมือสมมติอายกตัวอย่างกรณีอย่างเช่นในการงัดลูกบ้านอะไรพวกนี้ถ้าเกิดมีแก๊งใดแก๊งหนึ่งที่แบบว่าไม่ทำตามมาตรการที่ทาง BBC กับฮกซุนเขา วางไว้แล้วเกิดการลงไม้ลงมืออันเนี้ย
อืม อืม
เราก็ต้องมาแจ้งพร้อมหลักฐานก็คือหลักฐานรูปภาพเอกต่อ
อ๋อแต่
อ่าใช่
สมมติในกรณีสมมติBBC มันแทงพวกผมเท่ากับว่าผมตีกับ
อืม
BC ได้
ใช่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 
แต่ว่าคุณเข้ามาเกี่ยวไหม
ก็ต้องดูตามหลักฐานตรงนั้นนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดจะเกี่ยวจะอะไรก็ต้องมาคุยกันตรงนี้
อืมอืม
จริงๆคุยกันก่อนเลยก็ได้ครับมันจะได้เคลียร์ๆจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
อืมเออเกี่ยวป่ะครับอย่างนี้ถ้าสมมติมีเรื่องกับ BBC เรื่องเข้าไปงัดบ้านเนี่ย BBC ฮกซุนเกี่ยวไหมครับ
ถ้าถามพี่นะตอนนี้ไม่น่าเกี่ยวนะ
เนี่ยไหมผมถามเขานี่ไงผมถามฮกซุนเนี่ยครับ
มันต้องดูจากเรื่องดูจากหลักฐาน แต่ตามระเบียบที่เขาเขียนส่งมาให้ทางพี่เนี่ยคือมันเป็นทางของ
อืม
BBC กับฮกซุน เขาร่วมกัน
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเกิดเขาจะร่วมกันมันก็ไม่ผิดเพราะว่าตามระเบียบเขาแจ้งมาอย่างนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาจะโดนมากกว่านั้นโดนไม่ใช่แค่จันทร์อังคารแก๊งอื่นร่วมด้วยกับจันทร์อังคารก็ไม่ผิดเหมือนกันเพราะเขาก็ยินยอมรับสภาพอยู่แล้ว
อืมอืม โอเคครับ
แต่ถ้าไหนพี่พูดไม่ถูก แย้งได้นะอันนี้ต้องบอกก่อน ทาง BBC กับ60แย้งได้นะครับ
อืม โอเคผมทราบแล้วครับพี่โน
ครับผม
เดี๋ยวว่ากัน
ได้ครับได้ครับ
เรามีเคยมีเรื่องของพวกมันปะ เรื่องงัดบ้าน
ยังครับ
ยังเลยปะไม่มีใครโดนแทงนะ ไอ้เป๊ปลองไปติดต่อแก๊งมาดิ
เออ
เฮ้ยเราเปลี่ยนถ้าเราเปลี่ยนสีสูตรเนี่ยในการลงเนี่ยมันใช้เวลานานปะ
ทีเพื่อน
เอาประกันให้ก่อนเดี๋ยว
มันใช้เวลานานปะ
นี่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันใช้เวลานานปะถ้าสมมติเราจะเอาสีสูตรอะมันลงนานปะ
วันอังคาร
เป็นรอบอาทิตย์ครับอาทิตย์ละวัน
ลงวันอังคาร
ทุกวันอังคารครับ
มึงทำสีกลมมาตัวหนึ่งที่ของเราอะ
BBC มันสีซะเหมือนเราเลยนะลุง
เขาไม่ให้ตี
พี่โนเขาบอกคนละโทน
คนละโทน
พี่โนเขาแจ้งมาว่าคนละโทน
มึงไปหาโทนสีในเว็บมาดิว่ามันคนละโทนแล้วมันโทนคือโทนเนี่ยหมายความว่าที่อะไรวะไปหามาในเว็บดิข้อมูล
ออกให้ก่อนดิ
ง่ายสุดเลยนะ
พี่โนใช้คันไรยี่ห้ออะไรนะ
เออแป๊บนึง
มืดเลยแม่งมืดจัดเลย
เขาแจ้งว่าถ้าเป็นกลางวันอ่ะมันแยกออก
ไม่ออกไม่ออก
ลองไปยืนสิ
ลองมาเล่นลองมาเล่นกันร้านดู
มึงเรียกพี่โนมาให้หน่อยดิมึงเรียกพี่โนมาให้หน่อยดิ
จังหวะนัวดูไม่ออกเลย
ยิ่งตอน แลกเงิน
พี่ต้องคิดสภาพด้วยว่ามันใส่ชุดในสีดำอ่ะมันเกินจัดเลยนะ
แต่มันอ่ะมันเป็นสีดำเว้ยบางทีมันใส่เสื้อกล้ามอ่ะใช่
ครับ
เรื่องสีสูตรอ่ะพี่ คือยังไงพี่คือมันแยกไม่ออกอ่ะพี่
เข้าใจแต่พอเป็นกลางวันเนี่ยมันมอง
แล้วถ้ากลางคืน
มันใกล้เคียงไหมใช่กลางคืนเข้าใจได้กลางคืนมันไม่ได้มีแค่จันทร์อังคารมีผลกระทบเพราะว่ามันมีหลายแก๊งเลยที่แม่ง มีปัญหาเรื่องพวกนี้เยอะ
คือในมุมผู้เล่นมันแยกไม่ออกจริงนะพี่ในมุมคนเล่น
เข้าใจแต่พอมันส่งมาตามรูปแล้วอะ พอเขาให้ประเมินพวกพี่ประเมินตามรูปที่เขาจะส่งให้ทางเซิร์ฟเนี่ยเปลี่ยนอะคือสีมันชัด
คือโทนมันคล้ายกันหรือเปล่าพี่
พอเวลามันเข้ามาในเมืองเนี่ย
กลางวันมันก็ดูยากนะพี่ดูดิพี่มองไกลๆเด็กพี่มองไกลๆพี่เห็นปะพี่เห็นปะ
มองไกลๆมันก็
พี่เห็นไหมน่ะนั่นแก๊งอะไรน่ะแก๊งผมหรือแก๊งเขาน่ะ
ไหน
วิ่งไปเมื่อกี้สีดำ
เป็นรักกันได้ไงวะ BBC 6ตนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนคือพอเป็นเรื่องเนี้ยคือมาตรการนะตอนเนี้ยถ้าเกิดมันสมมติไม่พอใจสีใครเนี่ยมันมีมาตรการของมันการตีชิง
อีกสักครู่ระบบ
ถ้าเกิดสมมติแก๊งไหนจะตีชิงอ่ะเราก็ต้องลงสีนั้นก่อน
ขอให้
ใช่ไหมสมมติยกตัวอย่างถ้าใครจะมาตีจันทร์อังคารก็ต้องลงสีจันทร์อังคารก่อน พอตีสีจันทร์อังคารอีก7 วันเนี่ยก็ต้องเตรียมตัว
ในหนึ่งแก๊งเนี่ยพี่ขออนุญาตในหนึ่งแก๊งน่ะเราสามารถถือได้กี่สีครับพี่
สีเดียว
เราคล้องได้แค่สีเดียวเลยเหรอ
ใช่
ต้องงั้นหัวข้องแล้วแป๊บงั้นกูว่าของทุกสีเลย
ตัวหลังวางมาแล้วครับ
แต่ถ้าเกิดใครจะมาชิงเนี่ยยกตัวอย่างใครจะมาชิงจันทร์อังคารเนี่ย
เอาง่าย
แจ้งเรื่องเขาต้องลงสีสูตร
เอาง่ายๆไอ้พวกเหี้ย BBC มันไม่กล้า1-1ไอ้ตัดแค่นั้นเอ้ย
งั้นผมไปไล่ยิงลงยิงล้อกวนตีนมันได้ไหม
ได้
พี่โนตอนนี้เรื่องสีมันซื้อเรื่องกันไม่ได้ใช่ไหมพี่โน
ระวังสิบระวังโดนสิบ
เรื่องอะไรครับเรื่องการชิงสีเหรอถ้าการชิงสีมันมีมติมันมี การพูดคุยกันจนเป็นกฎที่มาตรฐานแล้วว่าเรื่องการชิงสี
แต่คือมันคนละสีมันคนละเฉดสีจริงแต่คือ ผมมองว่า BBC นี่คือแม่งดำเหลือบน้ำเงินจะชัดอะคือเมื่อกี้ผมไปเล่น airdrop มา
พอมันลงเข้าเมืองมาแล้วสีมันมาเป็น
แบบ
เนี่ยพี่ดูดิไอสีขาวอะดูดิ อ๋อไอ้หกตุน ดูดิมองไอ้หลังดิดูดิไอ้หลังอะนั่นอะ
มองหลังกับไอ้จูโฮได้ดูดิคือยังไงน่ะ
ทำไมอ่ะ
ชุดเงินดำ
อ๋อ สีอ่ะใช่ป่ะ BBC อ่ะใช่ใช่ดูดิมันแบบ มันดำเหลือบน้ำเงินอ่ะมันไม่ใช่น้ำเงินเหลือบดำอ่ะมันเป็นแบบเมื่อกี้เล่น airdrop ผมฆ่าเพื่อนเพราะว่าผมแยกสีไม่ออก แบบงงมากเลยสีเขาอ่ะ
ต้องรอให้ TC ไปดูกิจกรรม
มันแยกออกแต่มันต้องแบบเพ่งนิดนึง
ไม่จังหวะวงไฟมันนัวเว้ย
มันเพ่งไม่ได้อยู่แล้วมัน
แยกยากจัดเลยเว้ย บางทีมีแสงจากเนี่ยแสงแดดในเกมอ่ะแม่งยิ่งแบบ
กูไปถามมันเรื่องเช่าบ้านมันบอกว่าจะเช่าไหมล่ะ BBC มันถาม
เนี่ยมันถ่ายรูปบนตีนนั่น
จริงๆผมอยากปล่อยโบเลยก็ได้ในงานบ้าน ไอ้โง่เสียค่าเช่าแม่ก็ปล่อยหัว เราไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว
แม่กูไม่ได้เดือดร้อนแล้วเราไม่ได้งัดอะไรกันอยู่แล้วแต่กูหมั่นไส้เฉยไง
แต่ถ้าลุงจะตีก็ได้
แต่อยู่แล้ว
ว่ามันไม่จำเป็นแล้วในงัดบ้านไฟฟ้าราคาอย่างกาก
ใช่เหรอตอนนี้งานเป็นปางเขาไม่ทำกันแล้วใช่ปะ
มันหมื่นกว่า
ไม่ตอนเนี้ยไม่ได้อยากตีเพราะลูปพี่อะไรหรอกอยากตีเพราะปากอ่ะ
คำพูดมันเมื่อกี้ไงคำพูดมันแย่ไปหน่อย
จริง
ผมจะปล่อยโบเลยงัดบ้านเนี่ยช่างหัวแม่งเลยใครโง่จ่าย
มาขับรถชนเพื่อนเราครับ
ใครอยากโง่จ่ายก็จ่ายไปแล้ว
พูดมันแย่ไปหน่อยเมื่อกี้ไอ้ จะสรุปจะเช่าไหมครับ
มันแต่ว่าแต่มันรักกับผมสุดแล้วเหรอวะกูงงมากเลย มันรักกันได้ไงวะ
ได้ผลประโยชน์
วงการนี้ครับวงการนี้รู้มือกันอยู่ครับวงการนี้
มีแกมีนาย
หมดประโยชน์ก็โจทย์กันเหรอมีประโยชน์
ก็เข้ามาจับมือกันได้
มึงไม่เห็นเหรอตอนแรกแม่งเกลียดกันตายห่า
มันไม่อยากอยู่ร่วมโลกกันเลยดีกว่าขนาดไปแข่งมันยังไม่อยากจะไปแข่งเลยตัดกูงงมาก
ไม่เอาด้วยกันน่ะ
ตอนนี้กอดกันกลม
ยุคสมัยมันเปลี่ยนอะไรมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยว่ะ ใจคนเรามันบางกันเนาะ
คือจริงๆถ้า
โดนอะไรนิดหน่อย
ก็มาตรการมาก่อนเวลามีปัญหาเรื่องสีอะไรพวกนี้ก็จะมีแบบแก๊งใหญ่ๆคอยแบบให้คำปรึกษาอะไรพวกนี้ไง แต่พอตอนเนี้ยมันไม่มีใครเวลามันลงสีอะไรมันก็ไม่มีปัญหาบางทีมันก็มีกันเล็กน้อยแต่มันก็คุยกันได้ไง